สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนาะคลิปนี้จะเป็นดวงความรักนะคะในแบบ random สำหรับทุกๆคนที่กดเข้ามานะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อคุณกดเข้ามาแล้วเป็นคลิปของคุณอ่ะเรามาดูพลังงานหลักกันสักนิดนึงนะคะ พลังงานหลักของตัวคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้เนาะเอาเป็นว่าที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาแล้วกันนะ ที่โดดเด่นนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกันนะคะ พลังงานหลักฝั่งคุณ ส่วนพลังงานหลักฝั่งเขาที่โดดเด่นนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเช่นกันนะคะแล้วก็ชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะ แต่ว่าสลับกันได้นะคะ ทีนี้เรามาดู Major Arcana บ้างแล้วกันเนาะที่โดดเด่นนะระหว่างคุณกับเขานะ มีชาวตุลนะคะ มีชาวพฤษภนะคะ มีชาววันอาทิตย์ หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะคะ มีชาวกุมนะคะ อ่านี่เป็นเรื่องของลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือเขาก็ตามนะ เอาล่ะ คนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้พลังงานหลักของคุณเนี่ยคุณดูยังเสียใจอยู่เลยนะคะ เนาะออมบอกชื่อคลิปไปหรือยังว่า ส่องคนที่ทิ้งคุณ <laughs> บอกไปยังชื่อคลิปนะ ชื่อคลิปนี้คือนะส่องคนที่ทิ้งคุณอ่านะคะส่องคนที่ทิ้งคุณนะชื่อคลิปนะอ่ะเรามาดูพลังงานหลักฝั่งคุณกันต่อนะคะ เพื่อเช็คว่าคลิปนี้ใช่ของคุณไหม คุณยังดูมีมีความเสียใจอยู่นะคะ ออมไม่แน่ใจว่าเสียใจอะไรเช่น เขาทิ้งคุณไป คุณต้องใช้หนี้แทนเขาก็ได้นะคะ หรือเขาทิ้งคุณไปนะ แต่เขาติดหนี้คุณก็ได้นะคะ หรือเขาทิ้งคุณไป แต่คุณยังต้องดูแลเขาบางอย่างอ่ะ เออนะ ยังต้องมีการดูแลจ่ายหนี้จ่ายสินชดใช้ชดเชยอะไรกันอยู่ก็ได้ไง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานฝั่งคุณเลยออกแนวแบบ ออมว่าคุณกำลังต้องการการดูแลจิตใจเนาะออมว่านะ มันมันมันมีความรู้สึกแบบคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรเดือดร้อนเพราะเขาหรือเสียใจเพราะเขานะคะ ในบางเคสอาจจะเป็นความเสียดายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วตัวคุณเองดูทรงแบบยังยังต้องเยียวยาตัวเองอยู่อะเหมือนกับ ยัง move on จากความเจ็บไม่ได้ เอ่อสุดทางเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาทิ้งภาระบาดแผลอะไรให้คุณก็ดูทรงเหมือนคุณกำลังต้องการการดูแลออมมีความรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการการดูแลนะคะ เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ออมบอกแหละนะไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาเนี่ย เขาทิ้งคุณไปแต่มันดันยังต้องมีเรื่องอะไรแบบเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงหรือเปล่านะต้องใช้หนี้คืนกันต้องจ่ายค่านั่นค่านี่หรืออะไรบางอย่างนะคะส่วนพลังงานหลักฝั่งเขานะคะ เอ่อตัวเขาเองก็เป็นคนมีเสน่ห์เนาะออมว่านะคะเป็นคนมีเสน่ห์มีเซนส์แล้วก็ เอ่อออมไม่แน่ใจว่าฝั่งเขาเป็นฝ่ายมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นฝ่ายที่มีความสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะคะ อีกเคสหนึ่งคุณกับเขาแม้เขาจะทิ้งคุณไปแล้วนะ แต่คุณกับเขาเนี่ยยังติดต่อกันลับๆ อา ติดต่อกันลับๆ เช่นช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองติดหนี้ติดสินคืนเงินคืนทอง หรือข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องผลประโยชน์ก็ได้นะ ยังแอบอยู่ก็ได้คุณกับเขาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นพลังงานหลักของเขาเพียวๆเลย เอาว่าเขาอยู่ในจุดที่แบบกำลังมีโอกาสใหม่ๆ ทางด้านการลงทุนก็ได้ ทางด้านการงานก็ได้ ทางด้านความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่ดูมีทิศทางว่าอาจจะมั่นคงนะ หรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองผลประโยชน์นะคะ แล้วเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ หรือเขาก็ไปทำอะไรของเขาเงียบๆของเขาอะไรเงี้ยเนาะ หรือไม่งั้นก็เป็นฝ่ายแบบมีความสัมพันธ์ลับๆนะคะ แต่ดูเป็นคนมีเสน่ห์เซนส์ดีพอสมควรเลยนะคะ ฝั่งเขาเนาะ พลังงานหลักฝั่งเขานะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ชอบเรื่องการเงินการลงทุนนะ ชอบความมั่นคง เอาความมั่นคงมาเป็นหลักเลยนะคะ ในบางเคสเขายังเข้าหาคุณด้วยเรื่องเงินก็ได้นะคะ เนาะ การเงินการลงทุนหรือว่าเอาเรื่องเงินเรื่องทองมาคุยอะไรกับคุณก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูพลังงานหลักเพิ่มก่อนนะ คุณกับเขาความสัมพันธ์เนี้ยเกี่ยวข้องเรื่องงานเรื่องเรียนโดดเด่นมากค่ะ เรื่อง เรื่องงานเรื่องเรียนโดดเด่นจริงๆ แล้วก็ในบางเคสเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จร่วมกันบางอย่างนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านใดก็ได้เนาะ แล้วก็เรียนรู้กันนะ เรียนรู้กัน เหมือนกับต่างคนต่างได้เรียนรู้ได้บทเรียนก็ได้นะ เออ ได้บทเรียนระหว่างกันได้เรียนรู้ นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่รักการเรียนรู้นะ มา มาคบกันแล้วก็แบบพวกเราดูแบบเป็นหนอนหนังสือ เป็นแบบเด็กเนิร์ด อ่า หรือว่า เอ่อ ชอบเรียนรู้อะไรต่างๆร่วมกันก็ได้เนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในบางเคสนะคะ เป็น เป็น เป็นคู่ที่ชอบช้าง ชอบไปขี่ช้าง ชอบเกี่ยวกับช้าง หรือ เอ่อ นับถือองค์พระพิฆเนศเหมือนกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยไปขอไว้นะคะ กับพระพิฆเนศ ขอให้ได้เจอคนนี้แล้วก็ได้เจอนะคะ ก็ได้ หรือว่าพระพิฆเนศเนี่ย เอ่อ มีส่วนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อย่างมากๆนะคะ คือเป็น keyword ก็ได้ไงนะคะ ก็คือ ช้างนะคะ หรือพระพิฆเนศนะคะ ดูทรงเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มีเรื่องราวที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วมีความทรงจำดีๆร่วมกันด้วยเนาะนะคะ เนี่ยมัน มัน ออมมีความรู้สึกว่าพลังงานดีๆมีเยอะนะ แม้ว่าพลังงานของคุณจะยังดูเสียใจ เอ่อ ดูเดือดร้อนเพราะเขาหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าความทรงจำดีๆมีจริงๆ มีเยอะอยู่นะคะ อ่ะ นี่คือพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขานะ ตัวเลขที่มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญมากๆระหว่างคุณกับเขานะคะ เลข สิบเก้า เลข ยี่สิบเจ็ด นะ เลขอะไรก็ได้ในชีวิตนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบ นะคะ เลข หนึ่ง นะคะ เลข สอง หรือว่าเลข หนึ่งหนึ่ง ก็ได้ ตองหนึ่งก็ได้นะ เอ่อ เลข เก้า เลข หก นะคะ อ่า เลข สอง บอกไปยังเมื่อกี้ มีเนาะ เลข สอง เลข แปด เลข สิบ นะคะ มีเลขแปดเบิ้ลนะ เลขเก้าก็เบิ้ลด้วยนะคะ เลขสามนะคะ อันนี้คือที่สำคัญเกี่ยวข้องกับคุณกับเขามากๆ เอาล่ะ จากต้นจนถึงตอนนี้ อ่า พลังงานหลักถ้าตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดมันครึ่งๆกลางๆ มันไม่ค่อยตรง ไม่ค่อยแม่น อ่ะ จะไม่ฟัง จะไม่ดู อ่ะ หรือว่าอยากจะฟังเพลินๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน ไหนๆก็กดเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยนะ นะคะ ก็ได้เช่นกันเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เฮ้ย แล้วเขาชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่ทิ้งคุณเนี่ย เขาชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดเดียวนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะ เราจะมีการจุดเทียนนพเคราะห์นะคะ เป็นเทียนบูชาเทวดาทุกๆพระองค์เลยที่ดูแลเรานะคะ สำคัญมากๆนะ เทวดาประจำตัวเทวดาองค์เทพองค์พรหมองค์เทวดาที่ดูแลเรา ถ้าท่านมีพละกำลัง ถ้าท่านมีอำนาจนะ มีพลังงานที่ดีๆนะคะ รับรองว่าท่านหนุน ท่านส่งเราได้ดีแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะคะ สรรพคุณคือช่วยเพิ่มโชคเพิ่มทรัพย์ ลดอุปสรรคผ่อนหนักเป็นเบา ช่วยให้ชีวิตคล่องขึ้นนะคะ สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่เทาไม่ดำ ไม่มีทางที่จะมีของไม่ดีอะไรมาเข้าตัวเราอย่างแน่นอน ไม่มีเพราะว่าขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลค่ะนะคะ อาจารย์เข็มจะทำยันคาถาเป็นไส้ในตรงกลาง แล้วก็ปั้นขึ้นรูปเป็นเทียนแฮนด์เมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จุดให้พวกเราด้วยนะคะ ก็แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งของแต่ละคนนะ เพราะว่าไม่เป็นสาวสายขาวนะคะ บอกแล้วนะ ถ้าใครทำบุญมาดีๆ บุญถึงถึงบุญรอส่งผลเนี่ย รับรองไอ้ผ่อนหนักเป็นเบาเนี่ยถึงขั้นจางหายด้วยซ้ำ เอางี้ดีกว่านะ แต่ถ้าใครรู้ตัวว่ายังมีบาปหนา ยังโอกาสดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นการเสริมเป็นการหนุนให้มันดีขึ้น ไม่มากก็น้อยก็ยังดีนะคะ อ่ะ ใครสนใจก็ทักทายหลังบ้านหลังไมค์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นเทียนแฮนด์เมดจองล่วงหน้าเท่านั้นนะทุกคนนะ จุด ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะ สำหรับบ้านแดงนะคะ บ้านแดงแอปแดงก็ดูใต้คลิปนะคะ กดเข้าไปที่อ่านเพิ่มเติมก็จะมีลิงก์ต่างๆนานานะคะ เอ่อ เป็นผลิตภัณฑ์สายมูของออมการจองคิวดูดวงหรือจะสอบถามเทียนอะไรเงี้ยก็ลองดูนะคะ ส่วนบ้านดำตอตอของเราก็หลังบ้านหลังไมค์มาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลย เรามาดูซิว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่ทิ้งคุณ อ่ะ ส่องคนที่ทิ้งคุณนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เจอกับเงื่อนไขเยอะๆในชีวิต เจอกับเรื่องราวกดดันนะคะ หรือมันมีปัญหาอะไรเข้ามาถาโถมรอบด้านเลยนะคะ ดูทรงกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดูมืดแปดด้าน หรือว่าดูโอ้ยมีความอึดอัดคับข้องใจกับสถานการณ์นะ บางคนก็เงินตึงมือ เจอปัญหาอะไรแล้วก็ยังแก้ไม่ตกนะ ก็เป็นไปได้ อยู่ในช่วงของการเหนื่อยเหมือนกันนะคะ มีภาระหน้าที่อะไรต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ แต่เอามาว่าเขาเลือกแล้ว เขาเลือกแล้วอะไร เลือกแล้วกับการที่จะไปเรียนรู้งานใหม่ๆตรงนั้น เลือกแล้วกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต เลือกแล้วกับการที่เขาจะจริงจังกับการตั้งหลักตั้งไข่ด้วยตัวเองบางอย่าง นะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเรียนรู้นะคะ กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่เขาเลือกแล้ว แล้วเขาคิดว่ามันดีสำหรับเขาแล้วนะคะ แล้วเขาดูทรงแบบจะตั้งใจนะ เขาเลือกด้วยเหตุผลก็ได้ เขาเลือกด้วยสมองก็ได้ เขาพยายามใช้เหตุและผลนะคะ หรือความถูกต้องอะไรบางอย่างในการเลือกในการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งสิ่งนั้นกับตรงนั้นนะคะ ที่มีนะคะ แต่นะออมมีความรู้สึกว่าเขาก็รู้แล้วล่ะว่าเออมันก็ไม่ง่ายเลยเนาะ มันเหนื่อย ความรับผิดชอบเยอะนะคะ แล้วก็อะไรต่อมีอะไรก็ดูรุมเร้าประเดประดังนะคะ มืดแปดด้าน สถานการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ดูยังไม่ได้เป็นใจให้เขาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ออมมีความรู้สึกว่าเขาเลือกแล้วอะนะที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นงานความสัมพันธ์หรืออะไรบางอย่างในชีวิตเขาน่ะนะคะ เขาเลือกแล้วเพราะมี Justice ขึ้นตรงกลางนะคะ เขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจแล้วนะ แต่หนักเหนื่อยเหมือนกันนะคะ นี่คือชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ แล้วถ้าถามว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างในตอนนี้นะคะ ออมมีความรู้สึกว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตเขานะ คือเขาก็รู้ค่ะว่าคุณกับเขาผ่านอะไรกันมาเยอะ มันก็สะบักสะบอมกันมาแหละ แล้วตัวเขาเองก็แอบมีกำแพงกับคุณนะคะ เช่น โอ๊ยมันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวสารพันสารพัดสารเพ แล้วเขาก็รู้สึกว่าโหมันก็หนักเหมือนกันนะเราทั้งสองคนนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมีความเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีอะโอเคฉันฉันฉันจำแล้วฉันก็ตั้งกำแพง แต่ว่าก็มีพลังงานในเชิงเหมือนแอบปล่อยคุณไปไม่ได้เหมือนกันนะสำหรับเก้าไม้เท้าใบนี้นะคะ แล้วแถมไม่พอนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันกลายเป็นว่าอะไรในบางทีเขาก็อยากจะปรึกษาคุณเหมือนกันนะเนี่ยออมมีความรู้สึกว่าคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นนักเยียวยาหรือเปล่านะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณเคยเยียวยาเขาไหม เมื่อก่อนคุณเคยโอเอเขาหรือว่าคุณเคยใจดีกับเขา คุณเคย support เขา คุณเคยเป็นคนดีนะคะ ที่คอยเยียวยาหัวใจเขาหรือเปล่า คือคุณมีส่วนนั้นน่ะ อ่ะออมมีความรู้สึกนะ คุณมีส่วนนั้นเพราะว่าเขารู้สึกแบบนั้นกับคุณไงนะ เขาบอกว่าคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่แบบคอยเยียวยาใจเขาได้ตอนนี้เขารู้แล้วนะ เขารู้แล้วว่าเฮ้ยคุณก็เป็นคนดีคนนึงนะเนี่ย หรือเขาก็รู้แล้วนะว่าคุณก็เป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูก หรือคุณก็เป็นคนใจดีหรือเป็นคน คนดีอะ เออ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ มันออกแนวแบบ โอ้โห เนี่ย หลังจากที่เขาได้เผชิญชีวิตตอนนี้เนี่ย เขารู้เลยว่าโห คุณก็ เป็นคนที่แบบติดตาตรึงใจเขาเลยนะเนี่ย กลายเป็นคนที่แบบสว่างวาบขึ้นมาเลยเนาะ อะไรเงี้ย ออมว่าเวลาเขาไปเจอเรื่องหนักๆอะไรมา ออมว่าดูทรงเขาจะนึกถึงคุณนะคะ ออมว่าเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เหมือนกันนะ แล้วมีแนวโน้มมีความคิดว่าอาจจะอยากกลับมาด้วยซ้ำมันมี The Strength นะคะ แต่ภาวะการอยากจะกลับมา ออมมองว่าเขายังไม่กล้าหรอก เพราะว่าประสบการณ์ระหว่างกันน่ะ มันก็สะบักสะบอมพอสมควรนะ และอย่างที่บอกว่าเขาก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องไปทำไปรับผิดชอบในตอนนี้นะคะ เขาก็เลยได้แต่คิดถึงแล้วก็ผูกพันกับคุณอย่างค่อนข้างลึกซึ้งมากเลยนะ ในบางเคสเขาก็มีลูกมีเต้ามีอะไรกันไปแล้วนะ ในบางเคสนะคะ เนาะ แต่คุณเป็นใครบางคนที่เขารู้สึกและสัมผัสได้ค่ะว่า โอ้ เธอก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ แบบ เป็น เป็นคน support ที่ดีเนาะ เป็นที่ปรึกษาที่ดี เอ่อ เยียวยาใจเขา เป็นยาใจ เป็นแบบ เป็น เป็น เป็นคนสำคัญ แล้วก็เป็นคนที่เขาไม่ลืมอะ ผูกพันมากๆจริงๆ นะคะ แล้วก็แบบมันเหมือนกับคุณไปเปล่งประกายอะว่า โอ้โฮ เนี่ย พอเขาไปเจอชีวิตหนักหนาตอนนี้ปุ๊บ เขาก็รู้สึกได้เลยว่าคุณแบบ โอ้ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือความรู้สึกก็ เออ เนาะ เป็นความผูกพันนะคะ ที่รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนดี หรือใจดีนะคะ เคยเยียวยาเขาบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ ก็บอกได้เลยว่าความรู้สึกดู ดูมีความเสียดายนะ นะ ในบางเคสถึงขั้นอยากกลับมาด้วยซ้ำนะ ในบางเคสนะคะ เนาะ นะ อ่ะ แล้วเรามาดูข้อความซิ เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้องเยียวยาตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า you you came closer than anyone คือเขาบอกคุณเป็นคนที่เขาสนิทด้วยมากๆเลยอะ เขาถึงคิดถึงคุณไง มีอะไรอยากปรึกษาเหมือนกันนะ เพราะว่าคุณสนิทกับเขามากอะนะ เนี่ย เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วตอนเนี้ยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่สนิทกับเขามากๆนะคะ แล้วอยากจะปรึกษา อยากจะหารือ อยากจะอะไรก็ดันไม่กล้าติดต่อมาอีกนะ เพราะว่าชีวิตเขาก็อาจจะไม่ได้เป็น <tsk> อย่างที่คุณเห็น หรือไม่ได้เป็นอย่างที่เขาอยากให้เป็น หรือต้องการสักเท่าไหร่อะ อาจจะกลัวแบบอายก็ได้ อา บางในบางเคสอายก็ได้ เออ จะอายกลัวเสียหน้าว่า ไปแล้วมันหนักมันเหนื่อย อา ไปจากคุณแล้วมันหนักมันเหนื่อย อายกลัวเสียหน้า หรือนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเวลาชีวิตเขาไม่ได้เป็นอย่างใจอะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นหรืออะไรก็ตามอะ จริงๆอะ เขาก็อยากให้คุณแบบ โอ่เอ๋ หรืออยากให้คุณเยียวยา แต่เขาไม่กล้าติดต่อมานะ ออมมองว่าคนคนนี้มองว่าคุณเป็นคนที่สนิทกับเขาด้วยมากๆเลยนะ เขาก็เลยเหมือนกับได้แต่รอสัญญาณจากคุณนะ อะ เผื่อคุณจะทักมา เผื่อคุณจะติดต่อมา หรือเผื่อคุณจะอิจะแอะจะอะไรบ้าง อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อา อาจจะเป็นฝ่ายไม่กล้าติดต่อมารอสัญญาณจากคุณเอา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาก็รู้ตัวดีด้วยนะว่าเขาเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากความเจ็บปลุ เจ็บปวดนะ ก็เขาทิ้งคุณไปไง เพราะคลิปเนี้ยเป็นของคนที่คุณน่ะถูกทิ้งนึกออกไหม ส่องคนที่ทิ้งคุณ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องถูกทิ้งนะ นะคะ เขาก็เลยบอกว่าเขารู้ดีนะว่าเขาเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากความเจ็บปวด คือรู้ว่าคุณเจ็บแต่แกล้งทำเป็นไม่สนไม่แคร์ก็ได้ไง เออ แต่พอกาลเวลาผ่านไปในวันเนี้ย เขารู้เลยว่าคุณนี่ โอ้โฮ โดดเด่นเป็นสง่าในใจเขามากๆนะคะเนี่ย ดูทรงอยากเข้าหาอยากปรึกษาหรืออยากให้คุณเยียวยา healing หรือว่า เนี่ยรอ เขารอสัญญาณจากคุณอยู่ด้วยนะเนี่ยนะคะ อ่า เนาะ ก็คงไปเจอเรื่องราวอะไรมา แล้วคุณก็คงอาจจะนะ จากไพ่เนาะ ออมก็ไม่รู้ของ ของจริงเป็นยังไงนะ แต่จากไพ่คุณอาจจะเคยใจดีกับเขาก็ได้นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ ใครสนใจจุดเทียนนพเคราะห์ก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะ นะ บูชาเทวดาเพิ่มโชคเพิ่มทรัพย์ลดอุปสรรค ช่วยให้ชีวิตราบรื่นขึ้นนะคะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า จะจุดแล้วก็หลังบ้านหลังไมค์มา ยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่อง รวมไปถึงปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าการให้ของขวัญของรางวัลต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บาย